สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เพื่อพบกับบุคคลผู้มีความกล้าหาญทางความคิดอย่างไม่มีขอบเขตจำกัดนั่นคือ จอร์ดาโน บรูโน นักปรัชญา นักดาราศาสตร์และนักคิดผู้มองเห็นความจริงของจักรวาลล้ำหน้าไปกว่ายุคสมัยของเขาหลายศตวรรษ จอร์ดาโน บรูโนเกิดในปีคศหนึ่งห้าสี่แปดในประเทศอิตาลีในครอบครัวทหาร เมื่ออายุเพียง สิบเจ็ด ปี เขาเข้าร่วมคณะนักบวชโดมินิกัน และได้รับการศึกษาเกี่ยวกับปรัชญา ศาสนศาสตร์ และวิชาการต่างๆ ตามแบบฉบับของยุคนั้น แต่จิตใจที่รักการแสวงหาความรู้อย่างอิสระของเขา ทำให้เขาไม่อาจจำกัดความคิดตนเองอยู่ภายในกรอบเดิมๆได้ ในวัย ยี่สิบแปด ปี บรูโน่ต้องหลบหนีออกจากคณะสงฆ์ หลังถูกกล่าวหาว่ามีความคิดนอกรีตหลายประการ เขาเริ่มต้นการเดินทางอันยาวนานไปทั่วยุโรป ผ่านเมืองต่างๆในอิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมนี และสวิตเซอร์แลนด์ เขาสอนหนังสือ เขียนตำราและแลกเปลี่ยนความคิดกับปัญญาชนรุ่นเดียวกัน โดยไม่หยุดที่จะท้าทายความเชื่อดั้งเดิมที่ครอบงำสังคมในขณะนั้น สิ่งที่ทำให้บรูโน่แตกต่างจากนักคิดร่วมสมัยคือวิสัยทัศน์อันกว้างไกลเกี่ยวกับจักรวาล ในยุคที่แนวคิดเรื่องโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลยังครองความคิดของผู้คน บรูโน่ไม่เพียงสนับสนุนทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสที่ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ แต่ยังก้าวไปไกลกว่านั้นเขาเสนอแนวคิดที่ว่าจักรวาลนั้นไม่มีขอบเขต มีดาวฤกษ์อีกนับไม่ถ้วนที่เหมือนดวงอาทิตย์ของเราและมีโลกอื่นๆอีกมากมาย ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่แนวคิดนี้ถือว่าล้ำหน้าไปมากกว่ายุคสมัยของเขาถึง สี่ร้อย ปี บทเรียนจากชีวิตของบรูโน่ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองมีมากมาย ประการแรก กล้าที่จะคิดต่าง บรูโน่ไม่ยอมให้ความคิดของเขาถูกจำกัดด้วยกรอบความเชื่อที่มีอยู่เดิม เขากล้าที่จะตั้งคำถาม สำรวจและค้นหาความจริงด้วยตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การกล้าคิดนอกกรอบคือทักษะที่มีค่ายิ่ง ประการที่สอง ความรู้คือพลัง บรูโน่เป็นผู้ที่แสวงหาความรู้อย่างไม่หยุดยั้ง เขาศึกษาทั้งปรัชญาตะวันตกคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์โบราณคดี และแม้แต่ศาสตร์ลึกลับอย่างเวทมนต์และโหราศาสตร์ ซึ่งได้รับความนิยมในยุคนั้น ความรู้อันกว้างขวางนี้ช่วยให้เขาสามารถเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆเข้าด้วยกัน และมองเห็นภาพใหญ่ที่คนอื่นมองไม่เห็น ประการที่สาม อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของบรูโน่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ทั้งการย้ายที่อยู่ การปรับเปลี่ยนความคิด และการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ เขาแสดงให้เห็นว่าการปรับตัวและการเติบโตผ่านการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาตนเอง ประการที่สี่ ยืนหยัดในความเชื่อของตนเอง แม้จะถูกจับกุมโดยศาลไต่สวนศาสนาในปีคศหนึ่งห้าเก้าสอง และถูกคุมขังนานถึง แปด ปี บรูโน่ก็ไม่ยอมถอนคำพูดหรือปฏิเสธความเชื่อของตนเมื่อถูกตัดสินประหารชีวิต เขาตอบผู้พิพากษาว่า ท่านอาจกลัวการตัดสินของท่านมากกว่าข้ากลัวการถูกเผาทั้งเป็น แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ต่อความจริงที่เขาค้นพบ ประการที่ ห้า มองให้ไกลเกินกว่าที่ตาเห็น แนวคิดของบรูโน่เรื่องจักรวาลไร้ขอบเขตและดาวเคราะห์อื่นๆที่อาจมีสิ่งมีชีวิต สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่เป็นไปได้ แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับในสมัยนั้น ความสามารถในการจินตนาการและการมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ เป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำในทุกยุคสมัย ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จอร์ดาโน บรูโน่ถูกนำตัวไปเผาทั้งเป็นที่จัตุรัสคัมโปเดฟิโอรีในกรุงโรม เขาจากไปในวัยเพียง ห้าสิบสอง ปี แต่แนวคิดและวิสัยทัศน์ของเขายังคงมีชีวิตอยู่และได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องในเวลาต่อมา ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าจะจินตนาการได้ มีดาวฤกษ์นับล้านล้านดวง และมีดาวเคราะห์อีกมากมายที่อาจเอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นไปตามที่บรูโน่ได้คาดการไว้ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของจอร์ดาโน บรูโน่เตือนใจเราว่า ความกล้าหาญทางความคิด การไม่ยอมจำนนต่อกรอบความเชื่อเดิมๆ และความมุ่งมั่นในการค้นหาความจริง เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แม้ว่าผลลัพธ์อาจไม่เกิดขึ้นในชั่วชีวิตของเรา แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความคิดที่เราหว่านไว้อาจเติบโตและสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จงมองให้ไกลกว่าขอบฟ้าที่ตาเห็น กล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่ทุกคนเชื่อและยืนหยัดในความจริงที่คุณค้นพบ แม้โลกทั้งใบจะเดินสวนทางกับคุณ